เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาของวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ ร้อยตำรวจเอกสุขอินราจันแก้ว ร้อยเวรสภ.นาข่าพร้อมเจ้าหน้าที่นิติเวชโรงพยาบาลอุดรธานีและมูลนิธิส่งเสริมธรรมเข้าตรวจสอบเหตุจมน้ำเสียชีวิตที่เกิดเหตุค่ะเป็นหนองน้ำสาธารณะลึกประมาณ สี่ถึงห้า เมตร พบศพของเด็กชายอมรเทพหรือน้องเอ นามสมมุติอายุ สิบสี่ ปี นักเรียนชั้นม สอง โรงเรียนบ้านหมักแข้ง สภาพศพไม่สวมเสื้อนุ่งกางเกงขาสั้นสีดำที่ริมฝั่งพบเสื้อยืดสีเหลืองแขนสั้นรองเท้าแตะหนึ่งคู่ของผู้ตายวางอยู่ค่ะ จากการชันสูตรไม่พบร่องรอยถูกทำร้ายเสียชีวิต จากการสอบถามเพื่อนผู้ตายที่มาด้วยกันสี่คนค่ะ อยู่โรงเรียนเดียวกันเล่าว่าก่อนเกิดเหตุได้ชวนกันมาเล่นน้ำที่หนองสำโรง ตั้งแต่ช่วงบ่ายสองโมง เนื่องจากเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ระหว่างที่พวกตนกำลังเล่นน้ำอยู่ ผู้ตายก็ได้กระโดดน้ำลงมาเล่นกับพวกตน โดยที่ผู้ตายว่ายน้ำไม่แข็งไม่นานเพื่อนก็สังเกตเห็นว่าผู้ตายนั้นค่อยๆจมหายไป จึงรีบพากันมาช่วยแต่ก็ไม่ทันค่ะ จากนั้นจึงได้วิ่งไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านที่อยู่ใกล้ ให้มาช่วยกันงมหาร่าง ซึ่งจากการสันนิษฐานเบื้องต้นของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ คาดว่าผู้ตายคงจะว่ายน้ำไม่แข็ง แต่อยากเล่นน้ำกับเพื่อนๆค่ะ จึงได้ลงไปเล่นน้ำ โดยไม่รู้ว่าน้ำลึกทำให้จมน้ำเสียชีวิต เจ้าหน้าที่จึงได้มอบศพให้ญาตินำไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไปค่ะ
เจ้ามากับไผ